สวัสดีค่ะสวนตั้งสินตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเป็นสวนปลูกต้นกล้าเมล็ดพันธุ์ไทยนะคะแล้วก็จัดจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ไทยค่ะอาทิผลต้นเมล็ดนะคะเราก็มีจำหน่ายหมดเลยค่ะวันนี้นะคะจะพาน้องใหม่มาเปิดตัวนะคะไซส์นี้นะคะจะเป็นไซส์ขนาดสามสิบเซนนะคะเดี๋ยวเราจะวัดให้ทุกท่านนะคะ โอ้ไซส์นี้สามสิบกว่าเลยค่ะ ไซส์ขนาดสามสิบเซนถึงสามสิบกว่านะคะไม่เกินสี่สิบเซนนะคะเราก็เปิดตัวราคาใหม่เลยค่ะราคาคุ้มค่ามากๆนะคะไซส์นี้ค่ะรับไปเลยค่ะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลำต้นตรงมากๆเลยค่ะไซส์นี้ก็สามารถลงดินปลูกได้เลยนะคะใบจะใหญ่หนามากค่ะอันนี้ก็แตกยอดแล้วนะคะ ขนาดถุงนะคะอ่าถุงชุดนี้นะคะจะยาวที่ประมาณสิบสามนิ้วนะคะ สิบสามถึงสิบสี่ นิ้วค่ะจะสั้นกว่าถุงชุดนี้นิดนึงนะคะแต่ว่าความกว้างเนี่ยจะกว้างกว่านะคะความกว้างจะอยู่ที่ประมาณอ่าเจ็ดนิ้วค่ะ ถุงไซส์นี้นะคะก็เผื่อรากได้เกือบหนึ่งปีเหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมีก้าน้องใหม่สองชุดนะคะที่จัดโปรโมชั่นช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะชุดนี้นะคะจัดไปเลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุ้มค่ามากๆสามารถลงดินได้แล้วนะคะขนาดสามสิบเซนนะคะถึงสี่สิบเซนค่ะส่วนไซส์นี้นะคะ ต้นละสองร้อยบาทค่ะขนาดห้าสิบเซนถึงหกสิบเซนนะคะสามารถลงดินได้ทั้งสองไซส์เลยค่ะสำหรับท่านใดสนใจนะคะยังมีโปรโมชั่นคูณสองค่ะซื้อสิบต้นนะคะแถมอีกหนึ่งต้นจุกๆไปเลยค่ะหรือถ้าไม่รับต้นนะคะจะรับเป็นเมล็ดก็ได้ค่ะแถมสิบต้นนะคะแถมสองเมล็ดค่ะแต่ว่าถ้ารับเป็นต้นกล้านะคะสิบต้นก็แถมต้นกล้าหนึ่งต้นเลยค่ะสามารถเลือกได้ตามความพอใจนะคะค่ะสำหรับท่านใดสนใจนะคะสามารถแวะเข้ามาชมที่สวนตั้งสินได้นะคะทางสวนเราเปิดบริการทุกวันเลยค่ะตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะถึงห้าโมงเย็นค่ะทางสวนมีผลมะลิสุกให้ชิมฟรีทุกวันนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ สำหรับท่านใดสนใจนะคะแวะมาเที่ยวกันนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ